เพื่อนๆว่านี่มันตัวอะไร ตัวอะไรเพื่อนๆ มันเป็นตั๊กแตนชนิดหนึ่ง ที่บ้านเรียกตั๊กแตนต่อยมวย เพื่อนๆเคยเห็นมันไหมคะ นี่ ตัวอย่างกับไม้อะ ตัวมันเหมือนไม้แห้งๆ ถ้ามันไม่เคลื่อนไหวนี่ก็จะไม่รู้ว่ามันคือสัตว์ นะคะ มันคือตั๊กแตน ต่อยมวยที่บ้านเรียก <laughs> เนี่ยถ้ามันไม่เคลื่อนไหวเราก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ มันเหมือนกิ่งไม้แห้งๆ <laughs> ถ้ามันไม่เคลื่อนไหวเราก็จะไม่รู้เลย มันก็กลัวกล้องเหมือนกันนะนี่ <laughs> โอเค ตามติดชีวิตตั๊กแตน ต่อยมวยหรือตั๊กแตนกิ่งไม้ เท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ